ทะเลดาวล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. เนื่องในวันเกิด วันเกิดผู้ใด วันเกิดพ่อโจนะครับ วันที่ 30 มิถุนา วันเกิดอุ๋งอิ๋งวันที่ 13 กรกฎาคมย้อนมาใส่กันวันที่ 15 วันนี้ เอาสิให้ขวัญใจคนผู้อยู่ข้างๆมาเป็นผู้อวยพรมาที่นี่
บ่มีหยังหลายเลยค่ะ ขอให้อีหล่ามีความสุขหลายๆแล้วก็รวยรวยรวยปังปังปังฮักอีหล่าเด้อ
ฮักแม่คือกันค่ะ ขอบพระคุณที่รับหนูเข้ามาในวงนะคะเนาะถ้าบ่มีผู้มีพระคุณทั้งสองคนแล้วก็ย่าสุภาพลุงอำนาจแล้วก็ทุกคนในวงสาวน้อยเนาะค่ะเนาะกับบ่มีหลาในมื้อนี้สิบ่มีชื่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในมื้อนี้ค่ะ ขอบพระคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเลยนะคะ ที่ให้โอกาสเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแต่ยังรออยู่อีกคนหนึ่งไปไหนหายไปไหนกำลังนอนหลับ ขอ เอาอวยพรให้กับลูกสาวผู้นี้เนาะนะครับ มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นตั้งแต่มาวันแรกยันวันนี้ รักษาความดีนี้ไว้ให้นานเท่านานนะลูก
ขอบคุณค่ะ
มาจังใดเฮาก็อยู่จังสันขอบคุณ FC แฟนคลับครับที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ ถึงแม้นสิผ่านอุปสรรคดราม่าหลายสิ่งหลายอย่างครับ แต่อุปสรรคทุกอย่างผ่านมาได้ด้วยเกาะกำแพง จากพี่น้อง FC แฟนคลับ ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ มาด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับวันเกิดวันนี้ ยกยอดใส่กันเลยกันแล้วกันเนาะวันนี้เนาะนะครับ แจกเสื้อฝั่งนู้นแจกเสื้อด้วยจากพ่อเอกนะครับพ่อของน้องอุ๋งอิงนะครับ วันนี้เอาไปฝั่งโน้นเนาะนะครับอ่ะกำลังใจลูกสาววันนี้วันเกิดวันเกิดโฮมกันพี่น้องเนาะนะครับระหว่างพ่อกับลูกตุ่มโฮมมาใส่กันมื้อนี้มื้อเดียว
ขอบคุณนะคะ
ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านสทจันทร์มาอวยพรให้กับบอสโจกับลูกสาวด้วย นี่ผู้หลักผู้ใหญ่ เดี๋ยวสิมียังเสื้อไผ่นะครับ วันทำบุญให้กับคุณพ่อสงกรานต์เรียนเชิญนะครับ ท่านสทนะครับ
ครับกราบเรียนพี่น้องทุกท่านครับที่อยู่ตรงนี้ครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับวันนี้นะครับ ครับเป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับบอสโจและก็น้องอุ๋งอิ๋งและก็ทุกท่านครับและทุกท่านที่เกิดวันนี้ด้วยที่อยู่ในงานวันนี้นะครับขอให้บอสโจนะครับและก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอให้ มีแฟนคลับและก็ มีงาน แบบไม่มีวันหยุดพักผ่อนเลย นะครับ ก็ขอให้บอสโจ และคุณแม่นะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับและก็คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา รวยแล้วก็ขอให้บอสโจ รวยยิ่งยิ่งขึ้นและขาดไม่ได้พี่น้องที่มาอยู่ตรงนี้ก็ขอให้รวยรวยทุกทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ให้แล้วพี่น้องให้แล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับตัวแทนนะครับจากทางจังหวัดสมุทรสาครนะครับท่านเป็นกกต.ตำรวจด้วยนะครับวันนี้และขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเจ้าของบัตรเจ้าของกระเป๋าตังค์นะครับมีตังค์เยอะด้วยว่างั้นนะครับตอนนี้นะครับคุณอารีรัตน์ แม่สูงเนินนะครับไปรับได้ที่มีเสียง เนาะหรือที่เดี๋ยวขออนุญาตอีกครั้งหนึ่ง ที่หน้าประตูนะครับที่หน้าประตูนะครับ มาฟังเสียงคุณแม่ผู้สูงสุดบัดที่นี้ให้อวยพรกับหลานสาวกับลูกชาย
คือเหลี่ยมตาแท้เนาะเนาะผู้เฒ่าเนาะ เอา ขอบคุณเอาสวัสดีแฟนคลับ FC ทั่วโลกแล้วก็อยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญของ ลูกชายแล้วก็ลุงโจยมนินทร์ซึ่งเป็นผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของ หลานสาวคนสวย น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คุณย่ากับบ่มีอย่างหรอกค่ะเนาะสิอวยพรให้ลูกชายแล้วก็ หลานสาวน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวย ไปใส่มาใส่ก็ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้เป็นหลานสาวของคุณย่า เป็นคนหูผู้ดีร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็เป็นคนหูผู้ดีของแฟนคลับ FC ทั่วโลกตลอดไป เฮงเฮงปังปัง Happy birthday to you
แม่
ขอบคุณแฟนคลับ
ครับ
FC ทั่วโลกเลยค่ะเด้อที่มาในตรงนี้ก็ได้ คุณแม่สุภาพปลื้มหลาย บ่จักคำสิเว้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆขอให้พี่น้อง อยู่ตรงนี้แล้วก็แฟนคลับ อยู่ทางออนไลน์เด้อค่ะเด้อทั่วโลกนำขอให้พี่น้อง เดินทางกลับบ้านมื้ออื่นเช้า อยู่นำกันสอดแจ้งนี่แหละเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอาสวดสวดให้นะเด้อคุณแม่สุภาพดีใจหลายปลื้มใจหลายค่ะ
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดครับบอสโจสุขสันต์วันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งมีคนป่วยอยู่ที่บ้านนะครับรถของท่านขวางจราจรนะครับตอนนี้ทางเพิ่นห้องไห้เพราะแห้งรถออกบ่ได้เนาะนะครับมีคนป่วยนะครับ2ขอไข่ฮอนกฮูก7279นะครับ7279และ5กไก่ถอนฐานครับ5266ช่วยขยับรถด้วยนะครับช่วงนี้เป็นเวลามอบโชคใหญ่บัดที่นี่อ้าวผู้ใดสิได้งัวไปบ้านบัดที่นี่พี่น้อง
ขอบคุณ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ฮะ
รางวัลประกาศเงินมหันพอด้น
ครับ
บอกมอบนะครับมาไล่ให้วันเกิดองค์หญิงนะครับโอ้ มาไล่พ่วงใหญ่
เดี๋ยวก่อน
นะครับ
มันหัดคอหนู
พ่อกะ ถ้าเป็นนุชสิมีอย่างเสื้อไผ่ลูก นะ เอา ไหนล่ะ
ตอนนี้ทีมงานของป๋าแดงสุขสมการค้าขึ้นมาร่วมด้วย
ครับ
นะครับเป็นหน้าที่สำคัญ
ครับเอามา
เอาไปยังถือมาสอมเคียงยังหนีมาที่นี่
อันนี้มาเซอร์ไพรส์ลูกสาว
ไม่ยังล่ะ
ทั้งเทียมไม่ตัวเดียวกันพวกเราน้ำกัน ไม่ตัวนี้ราคา100,000 บาทครับให้ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
สวดสวด
ให้เพื่อนไปห้องเพลงยังมวนๆเนาะ
ครับ
มีหลากับสิบ่ได้ไปพ่อลุกไปร้องแล้วแต่สิบ่ได้เอามาให้หนูร้องกันว่าล่ะ
สิว่าต้องหากันเลย
แม่นครับอันนี้ก็สิให้หนูเลย
มีผู้ใหญ่ใจดีมอบให้
ครับเอาแม่นุชมีหยัง นะครับ แม่นุชมีหยังลูกสาว
แม่นุชก็ยังมีอีก ใส่หลับวันที่นี่แม่นุช เอาขอหยัดเวลามองดีได้พี่น้องเด้อ
ครับจบนี้ก็สิ
ฮะ ให้ทั้งตะกร้าเลยเหรอ
ปา
มีอะไรบ้าง
โพดพ่อบักโอ้บักแดงเนาะ
อีหลีได้ดิ
ไม่ยัง
จวดจ้าดฟาดบึ้ม
เอา คือมีหอยการน้ำหอน
มีการน้ำมอน100,000 บาท
สวดสวด
มอบให้กับลูกสาว
แม่นุช100,000 บาทเอาพ่อโจให้ไปเลย 100,000 บาทเอา
โพดแล้วโพดแล้ว โพดพ่อบักโอ้บักแดงจวดจ้าดฟาดบึ้มโพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว
ยะ ยะ ยะจบไหมยะ
ยกยังอ่ะ
เอาอย่างอีกเขาดูได้อีก100,000 บาท
โพดแล้วโพดแล้วโพด
300,000 แล้วบ่เอาพ่อโจให้มี100,000
300,000 แล้ว
บาทไปเลยอ่ะ ให้ไปจ่ายค่าบ้านให้มันแล้วแล้วเนาะ
หลายโพดหลายโพดหลาย
400,000 บาทแล้วยังไม่ยอมแพ้กันเลยเอาอีก
เอาอีกไปเลยอ่ะ
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เป็น 500,000แล้ว
เอาอีกวะเอาให้ไปเลยเอา
600,000 บาทหล่น
โพดแล้วพ่อโจคือมักย่องแถว
เอาพ่อเจ้าสีย้อมอยู่ที่มาที่นี่อาโท เอาอีก100,000 บาท
พอแล้วล่ะ
เอา
หกจักบาทแล้ว
จวดจ้าดฟาดบึ้มอีหลีว่ะ
700,000 บาทแล้ว
เอา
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 แปดอีกเก้าอีกวะเอา
เอาเอา
เอาไปเลย100,000 บาทนะครับ
800,000 บาท เอามาคือเรียกว่างามแต่บอก มาพ่อ
เอาอีกเอาอีก
เอากี่ เรียนก็ไปว่าเรียนจริงเหรอ เอาอีกเป็น900,000 บาท เอามูเจ้าเห็นนี่หยังกันเลยนี่
หมดแล้วหมดแล้ว
มันว่าท่านพ่อล้านมันว่าท่านพ่อล้าน เบิดกระเป๋าเหรอทีพ่อ อีหยังอีกวะดิยังอยู่ดิยังจังหวัดยังจังหวัด
1 ล้านบาท
1 ล้านบาท
สวดสวดโอ้ยอีหล่ะจะเป็นลูกคำลูกพูดแท้เนาะ
มอบสำหรับรางวัลคุณงามความดี
ค่ะ
ให้ลูกสาวตอนนี้กำลังสร้างบ้าน
สาวน้อยมหัศจรรย์ ครับ เป็นกำลังสร้างว่า
อีหล่าอย่าหายล่ะ อย่าสิหายนม
ให้เพิ่นได้ปิดบ้าน
ให้ประเทศปิดบ้านเนาะ
ให้ได้ค่าบ้านเพิ่นให้มันแล้วมันทัวสวัสดี
แมน
เอา
บางครั้งเงินทองเนาะพี่น้องครับ มันกาเนาะ นะครับ
อากาศมาแล้ว
อีกส่วนหนึ่งก็คือความหักความแพง
เอา
สุขภาพร่างกายเฮา แล้วก็การเดินทางถนนสายนี้ พ่อก็อยากให้หนู มาแบบไหน มือแรกแบบไหน ก็ให้หนูทำตัวแบบนั้นล่ะ อย่าคิดว่าเจ้าของดัง
อ่า
ตอนนี้หนูอยู่ได้ก็เพราะกำลังใจจากนี่แหละพี่น้องที่เบิ้งเฮาตอนนี้หนาจอกับหนาเวทีนี่แหละลูกเพิ่นผลักดันเฮา
บ่ธรรมดา
เพิ่น ส่งเสริมเพิ่นอยู่ทรง แม่น้ำย่อมมีต้นกำเนิด ก็สิไหลมาฮอดมื้อนี้ก็ต้องมีที่ไปที่มา
แมน
ให้ลูกตั้งใจเอา บนถนนสายทางเส้นนี้
แมน แมนแมน
หนูก็ยังไป ได้เยอะ ไปอีกได้กว่านี้ไปอีก เนาะ ให้ตั้งใจเอาให้ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ชื่นชมนานๆให้พ่อได้มึงแย่งไปโดนๆ
อ่า ให้เป็นที่รักของแฟนคลับ FC ทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ
ผู้ใดว่าจะได้ก็ตามแต่
ค่ะแมน
ก็คือพ่อก็คือพ่อแค่นั้นล่ะอีหลาก็คือลูกพ่อแค่นั้นจบ
ลูกก็คือลูก
ลูกแม่นุชนั่งกันแค่นั้นล่ะ
ลูกก็คือลูกเอาตั้งใจเอาเด้อลูกหลานเด้ออีหลารักษา
Happy Birthday นะครับวันนี้งานวันเกิดลูกสาวเอ้า
ลูกสาวทั้งสามคนให้ซ้ำกันเลยครับ
ให้ซ้ำกัน
ครับ
หักแพงคือกัน
อุ๋งอิงลำเพื่อนลำแพนครับให้ซ้ำกัน
นี่คือของขวัญสำหรับคนทำดีนะครับ มาเวลาว่าจากรีเดือนพี่น้องครับสาวน้อยมหัศจรรย์จริงๆเนาะ
ขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆแม่ๆพี่สาวน้ำเด้อนะครับที่มอบให้กำลังใจ
ครับ
เลี้ยงอ่า
นะครับพี่สาวเดนมาร์กนั่น
ใส่ละป้าแดงที่ใส่ละวันนี้นี่
เอามาดีสิเขา
มาแล้ว
พี่หลาก้าวไปนี่ท่านได้ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเข้าไป
ขอบคุณอีกท่านหนึ่ง
คุณเพขอบคุณน้อง
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ด้านหน้าเวทีนะคะเด้อตั้งแต่มื้อแรกเนาะค่ะเนาะ จนถึงมื้อนี้ก็ยังมีกำลังใจสู้ต่อถึงว่าสิมีปัญหาอิหยังมากมายพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็ยังเป็นเกราะป้องกันอยู่ตลอด ขอบคุณทุกคนค่ะที่บ่ถิ่มบ่ปะหนูเนาะค่ะเนาะ
ธรรมดาลูก คนหักแต่มีคนสร้างมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ครับอยู่ที่เราที่จะเลือก นะฮะ แมนเมืองเอาคนหักมามือนี่หมื่นกว่าคนครับ ซุ่มมันบ่หักกันแล้วแต่เขาลูกมันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา เราทำดีที่สุดเขาไม่ได้เบียดเบียนผู้ใดเรามีหน้าที่สร้างความสุขให้แฟนๆให้มันว่าให้รถว่าให้เขามีแต่เจริญขึ้นเขามีแต่ดังขึ้นเป็นว่าพี่น้อง เพราะว่าพี่ๆน้องๆเขาเนี่ยเป็นเกราะป้องกันโอบอุ้มเฮา นะครับเพราะว่าเรามีหน้าที่สร้างความสุขให้ท่าน นะครับไอ้พวกที่มันคิดลบเนี่ยต่างๆก็แล้วแต่เขากลุ่มที่มันคิดลบๆของมันก็แล้วแต่เขา เป็นความสุขของเขาเขาทำแล้วเขาแล้วเจริญก็คิดเป็นเรื่องของเขา แต่เราทำแล้วมีความสุขสร้างความสุขให้สังคม ขับกล่อมพี่น้องคนกล่อมโลกให้ลุงป้านาอาหลายคนบอกว่าบ่ได้เมืองคลิปบ่ได้ยินเสียงอุ๋งอิงนอนบ่หลับมีบ่ครับ บ่ได้เมืองคลิปอุ๋งอิงบ่ได้ฟังเสียงอุ๋งอิง น้ำตาไหลให้น้ำอุ๋งอิงมีบ่ครับ ขอบคุณความหักแพง ให้หักกันไปโดนๆเนาะ ศิลปินเก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติ